ครับพบกันเหมือนสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
กีครับ
Geek ครับผมเอกครับ
ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังของ UGREEN ชื่อว่าอะไรนะ
HiTune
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 ครับเป็น True wireless
ครับ ครับผม
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสปอนเซอร์ก็ขอบคุณ UGREEN มากที่ส่งมาของมาให้เรารีวิว
จ้ะก่อนจะอะไรทั้งนั้นครับ Subscribe กดกระดิ่ง
จะไป
ติดตามโซเชียลด้านล่าง พร้อมทั้งเว็บไซต์ครับคุณเอก
ก็ kuhgeek.com ครับ kuhu gwk geek แล้วก็
ครับ GWK
.com ก็เป็นเว็บไซต์ที่เรารวมสิ่งที่เรารีวิวไว้แล้วก็ร้านค้าที่เราแนะนำก็จะให้คุณซื้อของได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ
ครับผมอ่ะก็ก่อนไปเนี่ยคือคลิปเนี้ยนอกจาก UGREEN เนี่ยจะสปอนเซอร์คลิปนี้แล้วเขาก็ยังให้ส่วนลดผู้ชมเราด้วยก็ใครจะไปซื้อเนี่ยไอตัวเนี้ย
อืม
Truly Wireless เนี่ยก่อนรีวิวเนี่ย
อืม
มันราคา1212
โอ้โห เลขสวย
โอ้โห1,212 บาทก็ UGREEN ให้ส่วนลด
อืม
60% ไม่ใช่60 บาท
60% ไม่ต้องขายแล้วพี่ 60 บาท
60 บาทก็
ก็
ดูลิงก์ใต้คลิปจุ๋มจิ๋มเนาะ
นิดน้อย ก็ข้าวจานหนึ่งอะข้าวโรงอาหารนะจานหนึ่งอะ
โอเค
<laughs> ประมาณนั้นอะ
ก็ซาบักครึ่งถ้วยประมาณนั้น
ครับผม
ก็ใครอยากได้ก็จัดไปครับตัวลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเราอ่ะ
ครับ ใต้คลิป อ้าวพาทัวร์เลยครับ กล่องก็เป็นสีดำๆ
ครับผม
ผมว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนก้อนหินเลยอะน้ำหนักก็ประมาณนึงไม่หนักมากนะ
ดำมนนะ
มนมน
ดีไซน์นี่มนทุกอย่างอ่ะ
มนทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรเลยด้านหน้าแล้วก็มีตัวอักษร UGREEN ตรงกล่องแล้วก็
ครับผม
ตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะ3ขีด
ครับผม
พลิกมาด้านหลังมีพอร์ตเป็น USB-C พอร์ตชาร์จ
ดี
เปิดฝาออกมาก็จะเจอหูฟัง
ครับ
ผม
หูฟังก็มน
มนผมว่ามันลื่นลื่นง่ายมากผมทำหลุดมือไปหลายครั้งมาก
ลื่นจริง เหมือนผมเลย
อันนี้
จะ
เนี่ยเห็นไหมนี่ไม่ได้กระแดะนะเนี่ย
เจ๋ง
มันหลุดจริง
คล้ายๆ Sennheiser
ๆโมเมนตัม
ตัวโมเมนตัมที่มันลื่น
ทรงก็คล้ายๆนะ เนี่ยหน้าตาเป็นประมาณนี้ เป็นระบบสัมผัส แต่ผมชอบ texture ของเขาที่มันมีแบบมีด้านแล้วก็มีเงา แล้วก็มีด้านอะไรเงี้ย เหมือนเล่นเล่นเล่นมิติ texture
แต่คือวัสดุอ่ะ ดีนะเป็นพลาสติกแข็งแบบพลาสติกดี
ดีดี ดูดีอ่ะพลาสติกดูดีแล้วก็ตรงนี้ก็มี
แต่ดีไซน์มนไปหน่อย
มนไปหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น contact ทองแดงเข้าไว้ชาร์จ
ครับ
ตรงด้านหน้านี้ก็จะมีรูไมค์อยู่รูหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้ ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็น ตรงนี้ก็มีรูไม่รู้ใช่ไมค์หรืออะไรป่ะนะ แต่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะมันไม่มี
ตัวนี้คือ
Active Noise Cancellation ใด
ไม่มี ANC ไม่มี Active Noise Cancellation ตัวนี้ไม่มี Ambient
ๆไม่มีอะไรทั้งนั้น
ตัวนี้ไม่มี Game Mode เป็น Truly Wireless แบบ
แบบ traditional อ่ะ แบบ
<laughs> Truly Wireless
จริงๆนะจ๊ะ
อย่างเดียว
ก็ประมาณนี้
ครับ
ครับ
อ่ะแล้ว
สาธิตการใช้งาน
ใช้งานไงบ้าง
ก็หยิบจากกล่องมาก็เข้าโหมด pairing ครับผม
เดี๋ยวสิ สเปคตัวเนี้ย
กันน้ำไหม
ไม่มี IP บอกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่กันน้ำครับ
ไม่เป็นกันน้ำ codec เป็น AptX
AptX ก็ถ้าใช้ Android เป็น AptX ใช้ iPhone ก็จะเป็นตัว AAC เสมอ
ครับ แต่สเปคที่แจ๋วสุดเลยคือ Battery
ตัวนี้จุดขายจริงๆเลยสเปคคือ 9 ชั่วโมง
ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ 9 ชั่วโมง
เป็นหูฟังแบบ Inear เล็ก ๆอย่างเงี้ยที่
เล็ก
Battery ยาวนานที่สุด
อึดสัส
เท่าที่เราเห็นสเปคมา
สเปคคือ 9 นะแต่ test จริงนี่ไม่รู้
9 ชั่วโมง เดี๋ยวว่ากัน
จะถึง 9 ไหมอะไรยังไงใส่กลับเข้าเคสประมาณ
ครับอ่ะ ได้
3 ครั้ง
3ครั้งก็เป็น 27 ชั่วโมง
โคตรนาน
อืม
สาธิตการใช้งาน
เดี๋ยวใส่กับเคสเนี่ยคือได้ 2 ครั้งรวมตัวมันเองเป็น
เออ
3 ครั้งได้ 27 ชั่วโมงครับ
ครับผม กูจะได้สาธิตได้ยังไง
เชิญครับ
หยิบออกจากกล่องมา
เออ
ก็เข้าโหมด pairing ก็ pair ไป
ครับ
pair ไปก็ปกติเป็นระบบสัมผัสแตะหนึ่งครั้ง
ครับ
play pause
อืม
ข้างไหนก็ได้ซ้ายขวาได้หมด
ซ้ายขวาเหมือนกัน
แตะสองครั้ง เร่งเพลงไปข้างหน้า เฮ้ย เออ ใช่
อ่า
แค่นั้นนะไม่มีถอยกลับ
ไม่ใช่เร่งเพลงข้ามไปเพลงข้างหน้า
ข้ามเพลงไปข้างหน้าแตะสามครั้ง
เออ
ถอยเพลงไปเพลงก่อนหน้า
ครับซ้ายขวาเหมือนกันหมด
ซ้ายขวาเหมือนกันหมด
แล้วไงต่อ
แตะค้าง
อ่า
เรียก Siri หรือ Google Assistant
ครับ จบ
แค่นั้นแหละครับ จบมีอยู่แค่นี้เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรไม่ได้
อ่ะ ตัวเนี้ย master ตัวมันจะมีเป็น master
Master slave
อ่า
หูหลักคือ หูซ้าย
ประหลาดมาก
ปกติยี่ห้ออื่นจะเป็นหูขวา
เพราะว่า
ไม่ทราบ
founder อาจจะถนัดซ้าย
อ๋อ ขโมยมุกกูไปใช้อีกไม่ใช่
เออกูขโมยไป
ตอน <laughs> แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยหูฟังใหม่ๆอ่ะมันไม่มี slave ไม่มีนี่นะ master นะ
slave อ่าครับ
มันจะใส่หูไหนก็ได้นะ แต่อันนี้ยังมีเป็นแบบโบราณอยู่
อืม
จะเรียกว่าโบราณก็ได้นะ
ตัวนี้เป็น True wireless ตัวที่สองของเขา
ตัวที่สองเหรอ
ที่ผมเห็นที่ผมเห็น
ครับ
ตัวรุ่นท็อปสุดของเขา
โอ้ตัวนี้นะ
อืม ผมไปนั่งไล่ดูอยู่
HiTune เนี่ยนะ โอเค
ครับอ่ะ
แนวเสียงไปเลย
ตัวเนี้ยแนวเสียงเป็นไงบ้าง
อืม อืม
สำหรับผมนะ
อืม
ตัวเนี้ยคือเสียงถ้าคนชอบเสียงเบสจะชอบตัวนี้ ตัวนี้เบสแบบมาเต็ม
อืม อืม
เสียงกลางอ่อนเสียงแหลมอ่อน
อ่อนเลยเหรอ
คือ
พูดไปก่อน
ผมฟังแล้วคือมันไม่ใสอ่ะ
ครับ
อู้ไหมผมว่าอู้นิดนึง
อืม
stage ค่อนข้างแคบสำหรับผมแล้วนะเออ
อืมอืม
ประมาณนั้นแหละเสียง
ของผมเนี่ย
ครับ
ตอนแรกคือที่คุณเอกส่งมาให้ผมรีวิวอ่ะคุณเอกใส่จุกใหญ่สุด
เออ ใหญ่สุดครับ
ผมก็ลองทำไมมันแปลกๆ มันอู้ไงก็ไม่รู้
เออเออ
อ๋อ เป็นจุกใหญ่สุดพอผมเปลี่ยนเป็นจุกกลางเฮ้ยมันมีความสดขึ้นมาใช้ความสด
ดีขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ คือผมอะใช้จุกกลางไม่ได้ มันรั่ว
อืม อืม
รูหูผมน่าจะใหญ่
อืม
เออ ก็เลยแบบเบียดไม่ออก ก็เลยต้องใช้จุกใหญ่สุด
อืม
อ่ะครับ
ผมใช้จุกกลางมันแต่ยัดเข้าไปลึกๆอ่ะให้มันแบบแน่นๆอ่ะ
เออ
โอ้เบสแบบใช้ได้เลย
ตัวนี้เบสเยอะ
แล้วกลางก็มีความอิ่มขึ้นมากว่าจุกใหญ่ที่ผมลองแปลกมาก
อ๋อเหรอ ครับ อ่า โอเค
คือผมเลยโน้ตไว้ในที่ผมรีวิวผมโน้ตไว้ว่า
จุกใหญ่มีผลนะเสียงกลาง
มีผลแล้วก็คือถ้าคุณขยับนิดเดียวเสียงกลางมันหายเลยนะ
อ๋อเหรออืม
ในความรู้สึกผมนะ ถ้าใส่แน่นๆนี่คือเสียงกลางก็มา
อืม
แหลมก็มี
อืม
แหลมก็มีไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าทุกอย่างมันจะอย่างที่บอก stage มันอาจจะแคบนิดนึง
stage แคบตัวเนี้ย
มันกระจุกอยู่รวมกันอยู่ตรงกลางไปหน่อย
ใช่
ยิ่งฟัง dream theater นี่คือแบบโคตรจะมั่วเลย คือฟังแบบ
<laughs> เครื่องดนตรีหลายชิ้น
มึนมากเลยอ่ะเออ
อยู่ณที่เดียวกัน
เออ ประมาณนั้น
อ่ะครับ
ครับผม
เหมือนเดิมทุกครั้ง เวลาเราพูดถึงเรื่องคุณภาพเสียง
ครับ
เราก็จะไปใช้หูเทพ
ครับผม
อัดกราฟมา นี่กราฟที่เราอัดไว้คุณพัด
ไปอัดมา
อธิบายหน่อย
เหมือนเดิมครับหูเทพ
คุณพัดใช้จุกอะไรนะ
calibrate จุกกลาง
ตัวนี้ที่กราฟนี่คือจุกกลางที่คุณพัดบอกว่านี่คือกลางขึ้นมาแล้วใช่ไหม
จุกกลาง ใช่ครับ
เสียงกลางขึ้นมาแล้ว
ก็แต่หูเทพหูมันรูหูมันเล็กนิดเดียว จุกใหญ่ยัดไม่เข้าหรอก จุกกลางนี่ก็แน่นแล้วครับ
ไม่แต่อ่ะดูกราฟสิ ผมมาดูกราฟนี่ก็คืออย่างที่เราได้ยินจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวดิให้ผมอธิบายก่อน
โอเค
การ calibrate เนี่ยที่ 300 เฮิร์ตซ์แต่นี่ผมอาจจะไม่เป๊ะอะไม่ใช่ไม่เป๊ะ
ครับผม
ผมคลิกไม่เป๊ะ
เออ
300 เฮิร์ตซ์ความดังที่ 94 เดซิเบล
ครับผม
อะไรที่เกินเส้นสีดำขึ้นไปก็คือถูก boost
ถูก boost อ่ะ
อะไรที่ต่ำลงมาก็คือ
ลดลงมา
ลดลงมา
อ่า
ก็สังเกตจากกราฟก็ boost ที่เบสใช่ไหม
เบสนี่เยอะจริงๆ ใช่
แล้วพอเสียงกลางก็หลบๆค่อนข้างจะน้อยกว่ายี่ห้ออื่นที่เราเคยรีวิวมา
หายไปเลย จริง
สอดคล้องที่คุณเอกพูด
ครับ
อาจจะของผมอาจจะต้องยัดลึกๆจริงๆ มันถึงจะอยู่ มันถึงจะมาได้ยินไง
อ๋อ
ที่ผมบอกพอหลุดนิดเดียวกลางหายเลยอ่ะ
ขนาดนั้น
เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็มัน boost ที่แหลม
แหลม
ประมาณ 10,000K
แหลมผมก็ยังรู้สึกเหรอ
ไม่ใช่ไหมมันอาจจะ
เออ
10,000K ไง
ผมมีความรู้ ผมอาจจะไม่ได้ยินเหมือนเคก็ได้หรือเปล่า
เออหมื่นกว่า K ด้วยหมื่นมันเลยหมื่นมันนิดๆซึ่งมันอาจจะ
เออ
boost ช่วงที่เป็นเครื่องดนตรีที่มันไม่ได้มีอะไรจะไปแหลมตรงนั้นแล้วอะ
ครับ
อาจจะมีจำนวนเครื่องดนตรีที่น้อย
แต่อย่างที่บอกนานละคือหูผมหูเสื่อมด้วย
อืม
ผมมี hearing loss คือ
เพลงด้วยเพลงที่คุณฟังอาจจะไม่ได้เน้นแหลมก็ได้
ผมอาจจะไม่ได้ยินตรงนั้นอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น ผมได้ยินแต่ว่าอย่างที่บอกมันตีกันอยู่ตรงกลางซะเยอะ
ครับ
อย่างที่เห็นอย่างที่
อ่ะก็กราฟก็เป็นแบบนี้ก็คือช่วงกลางอ่ะน้อยช่วงเบสอ่ะเยอะจริงๆแล้วก็มีช่วงแหลมขึ้นมา
ประมาณนั้น เป็น V shape
พี่เชฟ
เป็น Equalizer V shape
คือ
ครั้งเดียว
โอ้โห
อัมพชราภา ไม่ใช่ ไปเถอะเลอะเทอะ
<laughs> อ่ะนอกจากเราใช้หูเทพเนี่ยในการอัดกราฟแล้วเราใช้หูเทพในการอัดเสียงเพลงตัวอย่างด้วยจากหูตัวนี้
ครับ อืม อืม ครับ
พูดเหมือนเดิมทุกคลิปก็คือ <laughs> เราอัดเนี่ยคือใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันก็คือใช้หูเทพ
อืม
มีการ compare กับ YouTube ถ้าคุณใช้หูฟัง
อืม
อันเดียวกันในการฟังคลิปเราทุกคลิป
อืม
เซตพวกนี้จะเหมือนกันหมดสิ่งที่ต่างกันก็คือหูที่เราทดสอบเพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าหูเนี้ยเสียงต่างกับหูอื่นยังไง
ใช่ครับ อืม
แต่มันจะไม่ใช่เสียงที่คุณได้ยินจากหูจริงๆวิธีการ
ถูกต้อง
test เราต้องการแบบนี้ว่า
ครับ
คือคุณได้ยินว่ามันต่างกับหูอื่นยังไงแค่นั้น
อืม อืม
อ่ะไปลองฟังกันดูครับ
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do. Really for the be yours too, and I miss you, baby.
ครับประสบการณ์ใช้งานมั่งประสบการณ์ใช้งานตัวเนี้ยคือ
อืม
จุกเนี่ยมัน จุบหูมากเลยมันแบบ
อืม
ผมใส่จุกกลางไม่ได้เพราะมันรั่วเสียงเบสไม่ออกใส่จุกใหญ่เนี่ยคือจุบแบบพอดีมากแล้ว
อืม ครับ ดูดหูเกิน
ดูดเกินแล้วผมเจ็บหูอ่ะผมไม่ชอบแบบดูดหูอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้คือ นั่นแหละสิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างนึงที่ผมไม่ชอบก็คือมน
ประสบการณ์ อ๋อความมนของมันเนี่ย แล้วมันลื่นด้วยนะ
มันมนเกินอ่ะ มันมนเกินอ่ะ
พลาสติกมันเป็นแบบด้านตรงเนี้ยตรงที่เราจะจับมันอ่ะ
ใช่
แล้วมันก็ลื่นง่ายมากๆผมหล่นที่ผมเอาไป
จับแล้วมันไหลไหลออก
test อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมหล่นไปไม่ต่ำกว่า5
เออ
ครั้งอ่ะ
ขนาดนั้น
เออจริง
ผมไม่ได้หล่นแบบขนาดนั้นแต่คือผมจับยากแล้วก็หลุดมืออ่ะ
หมายถึงว่าหลุดมืออ่ะ แบบมีความรู้สึกว่ามันเอ้ยอย่างเงี้ย
ใช่
เยอะมาก
แต่คือชอบตรงความเป็นคุณภาพของพลาสติกที่เขาใช้คือดูดีอ่ะเป็น
ใช่ใช่ เทียบกับราคานะ
คุณภาพ
ดูดีมากดูดีมากจริง
ใช่ ดูดีกว่า Redmi AirDot อ่ะรู้สึกเลย
แน่นอนนั่นมันละ500
ครับ
นี่มันพันแต่เป็นหลักพันที่ดูดีจริงๆพลาสติก
ใช่อ่ะ
ครับผม
สำหรับผมมีแค่นี้
ของผมก็
เอาอีกอย่างหนึ่งคือโทษทีอีกอย่างหนึ่งคือ
คล้ายๆคุณเอกแหละ ครับ
มันปรับ volume ไม่ได้นะคือฟังก์ชันมันยังไม่ครบ
อ๋อใช่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมคือมันดันเป็นหูซ้ายเป็นหูหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้หูเป็นหูข้างเดียวคุณต้องเก็บหูขวา
อ๋อ
แล้วก็ใช้หูซ้ายถ้าจะใช้หูขวาข้างเดียวไม่ได้
อ่าครับ
พอเก็บหูซ้ายปุ๊บดับทั้งคู่เลย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตมีคนซีเรียสไหมว่าฉันจะต้องใช้หูขวาเป็นหลักหมายถึงว่า ใช้หูข้างเดียวแล้วเป็นหูขวาเท่านั้น
เป็นไปได้นะคือบางคนถนัดไงคนถนัดหูขวาเลยถนัดหูซ้ายอะไร
อ๋อเหรอเอออย่างเงี้ยมันจะจำกัดได้ข้างซ้ายข้างเดียว
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ก็สลับข้างกับคนอื่นคนอื่นเขาโค้ส่วนใหญ่เป็นหูขวาใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ถ้าคนถนัดซ้ายอาจจะชอบก็ได้อย่างเงี้ย
อืมไม่รู้สิเกี่ยวไหมเนี่ย
เรื่องต่อไปเรื่อง latency
ครับ
latency ตัวเนี้ย
ความหน่วง
เรา ความหน่วงคือเราไป test มาเป็นตัวเลขเหมือนกันก่อนที่ไปตัวเลขเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือเราไป test YouTube Netflix แล้วก็ตัว
เกม
เกม PUBG
อืม
ก็ YouTube เนี่ยรู้สึก delay นิดนึง
อืม
ตัวนี้ไม่มี game mode นะเปิดอะไรไม่ได้ให้มันไวกว่าเดิมอะไม่ได้ตัว Netflix อะไม่ delay อยู่แล้วคือ Netflix เนี่ยตั้งแต่เราลองมาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า
ครับ ไปที่โปรแกรมอะมั้ง
แอปเนี่ยผมว่ามัน compensate โอเค
อืม ครับ
ตัวที่มีปัญหาจริงๆก็คือตัวการเล่นเกม
อืม
ก็คืออย่าง PUBG เนี่ย delay แบบชัดเจนสำหรับผมแล้วก็เราไปวัดตัว
อืม สำหรับ Android ใช่ไหมนี่คุณใช้ Android อ่ะ
ผมใช้ Android
ครับ
latency มาก็คือ AptX เนี่ย
อืม
latency ผมได้ 464 millisecond ซึ่งค่อนข้างเยอะนะ
เยอะอยู่นะ เกือบครึ่งวิ
แล้วตัว
ครับ
Android มันสามารถเปลี่ยน codec ได้
ครับ
codec ผมก็เปลี่ยนไปเป็น SBC
ครับ
เพื่อจะลองว่าดูว่ามันจะไวกว่าไหม
เร็วขึ้นไหมอ่า
ส่วนใหญ่มันจะไวขึ้นตัวนี้คือ
ครับผม
447 millisecond
ไวขึ้นไวขึ้นกัน20 millisecond
นิดนึงไม่ได้ต่างหูฟังไม่เอาหรอกขนาดเนี้ย
เออ
ครับแต่คือระดับ 400 เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะ
เออ
เล่น PUBG delay เนี่ย
อืม
ปกติ
ครับ Latency ของผม iOS ไป test มาเนี่ย418 millisecond ก็เยอะแหละ
อ่า
ดู YouTube delay
อ่า
รู้สึก delay อะ
Love what you've done with the place. Redecorating, I see.
It seems our father's solution to every problem was to cover it up.
Or to cast it out.
เออ
เล่น PUBG ก็ delay
ดีเลยครับ งานหูตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับเล่นเกม
เล่นเกมดูหนังอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ไว้ฟังเพลงอย่างเดียว
ครับไมโครโฟน
ครับ
ตัวไมโครโฟนตัวเนี้ยก็เราไปลองมา ก็ถ้าเกิดเราอยู่ผู้พูดเนี่ยอยู่ในห้องเงียบอะไรเงี้ยก็เสียงชัดเจนดีปกติ
อืม มันก็ต้องชัดทุกยี่ห้ออยู่แล้วไหมคุณ
โอ้ยมันมีบางยี่ห้อที่แบบ
อ๋อเหรอ
มันก็ยังไม่ชัดเลยขนาดเงียบๆอ่ะครับ
<chuckles> อา
อ่ะแล้วก็เราก็ไปอัดเสียงตัวอย่างไมโครโฟนให้คุณฟังก็ไปลองฟังดูครับเสียงไมโครโฟนเป็นไง
อืม อืม สวัสดีครับทดสอบเสียงไมโครโฟนของหูฟัง UGREEN HiTune นะครับตอนนี้ผมอยู่ในที่เงียบครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับทดสอบครับ1 2 3 4ทดสอบ สวัสดีครับทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง UGREEN HiTune นะครับ อยู่กลางแจ้งครับเป็นไงครับเสียงชัดเจนไหมครับทดสอบครับ1 2 3 4ทดสอบ
นอกจากนั้นเราก็ยังไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ
เหตุการณ์ต่างๆ
เพื่อจะได้ครอบคลุมเผื่อใครอยากจะใช้สถานการณ์อื่นดูว่ามันมีปัญหามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
อืม
ยกตัวอย่าง ผมไปใช้ในที่คนเยอะๆ
เช่นที่ไหน
เครื่องบินผมก็พามันไปขึ้นเครื่องบินเหมือนกันเหมือนตอนนั้นผมรีวิว
อ๋อเหรอ
Redmi AirDot ผมก็พาไปด้วยกัน
อ๋อ
ตัวเนี้ยคือไม่มีปัญหา เวลาคนเยอะๆหรือว่าอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยสัญญาณรบกวนแล้วสัญญาณขาดๆหลุดๆไม่มีปัญหาตัวนี้ผมลอง
อืม เออสัญญาณดีตัวนี้สัญญาณดี
คุณจะไปใส่อาบน้ำได้ไหม ตัวนี้ไม่มี IPX ถ้าคุณยอมรับได้ว่าคุณอาจจะพังและเสียไปประมาณ 1,200 กว่าบาทก็
จะต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเอาลำโพงดีกว่าไหม
ลองดูครับ เออ
อ่ะผมไม่ใส่นอน
ครับ
นอนตะแคง ใช้คำว่าก็ได้อยู่อ่ะ
น่าจะได้นะ ตัวนี้มันเล็กๆ
แต่มันก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
เพราะมันจุ๊บใช่ไหมจุ๊บหูใช่ไหม
ไม่รู้สิมันยังมีความดันๆอยู่อ่ะมันอยู่ที่ความจริงๆอะผมไป test มาเนี่ยผมลืม
เออ
พูดนะ
ว่า
อยู่ที่ความแข็งของหมอนด้วย
อ๋อ หมอนคุณเป็นไง
อืม หมอนผมนิ่ม
อ๋อ
แต่ถ้าไปนอนหมอนภรรยาผมอะแข็ง
เออนอนไม่ได้
มัน ก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ๋อ
มันซีเรียสนะไอ้ยมันมีเขาเรียกอะไรนะ
ผลใช่ไหม
มีผลนะเนี่ยการใส่นอนเนี่ยความแข็งของหมอนเนี่ยไม่น่าเชื่อ
งั้นทุกอย่างที่คุณรีวิวมาทั้งหมดเนี่ยคือหมอนนิ่ม
หมอนนิ่มหมดเลย
อ๋อ
อืมนี่กูวันหลังนี่กูจะรีวิวต้องไปนอนหมอนนี่หมอนแข็งหมอนกลางหมอนอิงหมอน
มันถ้าเกิด
มันจะเยอะไปไหม จะมีกี่คนในโลกที่ใส่หูฟังนอน
แต่คือ
<chuckles>
เราทำเพื่อให้คุณรู้จริงๆว่าถ้าคุณไปใช้อย่างนั้นน่ะ
เออ
มันจะเป็น
มีคนใส่นอนมีผมนี่แหละ
เออ มีคนอย่างนั้น
มีคนมาถามเหมือนกันนะมีคนมาพูดเลยนะเออช่องนี้รีวิวใส่นอนด้วยเว้ยอะไรเงี้ย
เราพยายามจะรีวิวให้ครอบคลุมทุกสถานการณ์ที่คุณใช้อย่างน้อยคุณมาฟังช่องเราอ่ะมันก็จะมีประโยชน์
ครับ
ก็เนาะ
อืม
อ่ะ ผมนอกจากนอนแล้ว ผมไปใส่วิ่ง
อืมอืม
ใส่วิ่งเนี่ยคือผมไม่อินเลย
อืม
เพราะว่ามันจุบอุดหูแน่น พอไปใส่วิ่งเนี่ยคือเสียงสะท้อนเยอะมาก
อืม เสียงกลืนน้ำลายเสียงเวลาลงฝีเท้า
เสียงที่ผมได้ยินส่วนใหญ่คือเสียงฝีเท้า
ฝีเท้า
แล้วก็เวลาวิ่งวิ่งไปมันจุบเยอะมากก็จะเจ็บหู
อืม
ที่ผมไม่ชอบแต่ฟังก์ชัน
ครับ
Bluetooth อะไร pair กับ 245 Garmin 245 ผมก็ใช้ได้หมด
อืม
เหมือนไอ้ pair กับมือถืออะไรเงี้ยครับ
ครับผม
สุดท้ายเรื่อง Battery
สเปคบอก9ชั่วโมงโคตรอึด
ผม
test มาได้
ไป test มาผม Android นะ
อืม
6 ชั่วโมง52 นาที
อืม
ก็คือประมาณเกือบ7 ชั่วโมงแหละ
ครับ
อ่ะคุณพัด test
ผม test ได้เดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่าตอน test เนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่เรา
อืม
test เนี่ยเราเปิดจาก playlist ใช่ไหม
ครับ
playlist ก็เอายาวๆที่มันมีเป็นร้อยๆเพลงเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดูว่ามันไปจบเพลงไหน
ครับ
แล้วค่อยมาคำนวณเวลากลับ
ถูกต้อง
ตอนที่ผม test เนี่ยบังเอิญผม test อยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะคอมเนี่ย
อืม
แล้วผมก็ได้นั่งฟังมันไปเรื่อยๆแล้วก็จนผมจะไปเข้านอนเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเวลาที่ผม test รวมกันตั้งแต่ต้นจนก่อนจะเข้านอนเนี่ย
อืม
ประมาณ7ชั่วโมง
ครับ
ผมก็ไปนอน
อืม
ตื่นเช้ามาอ๋อเพลงไปหยุดเพลงนี้ไว้
อืม
แต่พอไปดูใน playlist มันดันเป็นเพลงที่อยู่ต้น playlist ซะงั้นซึ่ง
มันวนมันวนมาแล้วอีกรอบหรือเปล่า
playlist ไม่ playlist นี้ยาวตั้ง12ชั่วโมง40นาทีเป็นไปไม่ได้ที่จะวนมาคือถ้า12ชั่วโมงผมมาฟังมันต้องยังไม่ดับ
อืม
ใช่ไหม ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นมันดันไปเล่นเพลงทั้งๆที่ผมเล่นเพลงตามลำดับเลยนะ
อืม
มันดันไปดังเพลงนั้นน่ะ
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ไง
ก็คืออะไรก็แล้วแต่มันมากกว่า7 ชั่วโมง
มากกว่า7ชั่วโมง
ที่คุณพัดลองมา
อืม
ครับคือหูตัวนี้เนี่ยคือเป็นหูฟังที่ Battery ยาวเป็นหูเล็กๆขนาดเนี้ย Inear ที่
อืม
Battery ยาวที่สุด
ยาวนานที่สุดที่เราเคย test มา
ถ้ายาวที่สุดตามสเปคแต่ยาว
เออ
ที่สุดตามความเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือมี407ที่มันประมาณ 7 ชั่วโมงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คือตัวเนี้ย
อ๋อ อืม อืม
ยาวกว่า7 ชั่วโมงอย่างที่คุณพัด
นี่
test อะ
ใช่แต่ไม่รู้มันไปหยุดอาจจะ7ชั่วโมงครึ่งหรือ8
ยาวที่สุดอะเอาง่ายๆใช่
ไม่รู้
ถ้าใครฟังต่อเนื่อง
หรือ 9นานกว่าเรามาบอกเราด้วย
แต่ Android ผมคือ6 ชั่วโมง52 นาทีชัวร์
ก็7 ชั่วโมงอ่ะ
แล้ว7 ชั่วโมง
อืม
แต่คือตัวเนี้ยใครชอบใช้หูแบบไม่ชาร์จเลยใช้นานๆฟังทั้งวัน นั่นแหละ
อืม
เหมาะสำหรับคุณ
นานมากนะ7ชั่วโมงเนี่ย
ชอบเบสเหมาะสำหรับคุณ
อืม
gaming ไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยชอบเสียงกลางเสียงแหลม
อาจจะไม่ได้
ไม่ชอบเสียงสะท้อนไม่ชอบเสียงมัน in-ear ที่มันอุดหูมากๆโอเค
อืม ไอ Inear เปลี่ยนจุกได้เปลี่ยนเป็นจุกโฟมได้
ครับ
มีวิธีแก้อยู่
หมดละสำหรับผม
ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่ Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆกดกระดิ่งด้วยครับ
อย่าลืม subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย